อีกสองสีที่เหลือกำลังทยอยตามเข้ามาใกล้ๆกันใกล้ๆกันนะครับไม่นานนะครับทีนี้ benefit ที่เราจะได้รับจากเจ้า Galaxy S ห้า คร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับผมผมแบ่งย่อๆเป็นสักห้าเรื่องแล้วกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยแน่นอนให้คุณสนุกด้วยสุดยอดเทคโนโลยีกล้องที่ดีที่สุดนะครับสองนะครับผมให้คุณสบายใจนะครับผมด้วยโหมดยืดอายุแบตเตอรี่นะครับสามครับเต็มที่ด้วยระบบกันน้ำกันฝุ่นนะฮะสี่เร็วด้วยสองพลังนะครับผมระหว่างเครือข่ายมือถือแล้วก็ Wi-Fi นะครับให้คุณสามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ห้าฟิตอยู่เสมอนะครับด้วยโปรแกรม S-Health แล้วก็เซ็นเซอร์การตรวจวัดการเต้นของหัวใจนะครับผม อ่ะนะฮะนี่คือสีสีนะครับนี่คือสีสีของเรานะครับมีสีอะไรบ้างก็ขาวดำนะครับฟ้าแล้วก็สีทองนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นก่อนเข้าเรื่องนะครับขออนุญาตแนะนำหน้าจอก่อนนะฮะตัวนี้นะเรียกว่าเป็นเป็นอะไรที่อยากภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับหน้าจอนะครับของเราเนี่ยหน้าจอขนาด ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับหน้าจอเป็น Full เอช ดี Super AMOLED นะครับถามว่าทำไมถึงภาคภูมิใจที่จะนำเสนอนะครับเคยไหมครับที่แบบเวลาออกไปกลางแดดแล้วแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะกดเบอร์แล้วแบบเฮ้ยมองหน้าจอไม่เห็น ด้วยตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าหน้าจอ Super AMOLED นะครับมันทำให้คุณเนี่ยสามารถเห็นภาพได้สีสันสดใสคมชัดแม้คุณจะอยู่กลางแจ้งนะครับหรือคุณอยู่ในที่มืดก็ยังให้คุณเห็นความสดใสคมชัดของหน้าจอนั่นเองนะครับแล้วก็หน้าจอที่ขนาดใหญ่ให้คุณสามารถเห็นรายละเอียดภาพได้อย่างเต็มตานะครับ อ่ะผมว่า เราอยากน่าอยากจะลองฟังก์ชันแรกเลยนะครับนั่นคือในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับสนุกด้วยสุดยอดเทคโนโลยีกล้องที่ดีที่สุดนะครับกล้องที่ดีที่สุดเนี่ยเรามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับโฟกัสอัตโนมัตินะครับสามารถ จับโฟกัสได้เพียง ศูนย์จุดสาม วินาทีเรียกว่าเป็นกล้องสมาร์ทโฟนที่สามารถจับโฟกัสได้เร็วที่สุดณตอนนี้เลยนะครับสองนะครับสามารถถ่ายภาพหรือวิดีโอให้มันสีสันสดใสคมชัดนะครับด้วยโหมดที่เรียกว่า เอช ดี อาร์ อ่าแล้วก็สามนะครับผมให้คุณสามารถถ่ายภาพได้อย่างมืออาชีพเลือกโฟกัสได้อยากให้ตรงไหนชัดอยากให้ตรงไหนเบลอด้วย Selective Focus นะครับ อ่ะเรามาดูอันแรกก่อนนะครับผม โฟกัสอัตโนมัติด้วยด้วยระยะเวลาเพียง ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยสมาร์ทโฟนที่ที่เรียกว่าโฟกัสเร็วนะครับโฟกัสเร็วเนี่ยเขาใช้เวลาเพียง ศูนย์จุดแปด ตอนนี้สถิติใหม่ครับ ศูนย์จุดสาม วินาทีเคยไหมครับแบบหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาอยากถ่ายรูปแล้วแบบมันต้องจับโฟกัสก่อนปิ๊บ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 เคยใช่ไหมอ่ะตัวนี้เนี่ยบางทีแบบ แหมกว่ามันจะจับโฟกัสได้ภาพที่เราจะถ่ายมันหลุดไปละตัวนี้ให้คุณสามารถจับโฟกัสภาพรวดเร็วเพียง ศูนย์จุดสาม วินาทีเข้ากล้องปุ๊บหยิบมามันสามารถจับภาพโฟกัสได้เลยนะครับพร้อมให้คุณกดชัตเตอร์ได้ทันทีเรียกว่ารวดเร็วที่สุดในสมาร์ทโฟนทุกรุ่นเลยตัวนี้นะครับ อ่าถัดมานะครับ อันนี้ก็ผมชอบมากนะครับ สนุกด้วยโหมด เอช ดี อาร์ แบบ Real Time นะครับ พี่พี่เคยไปเที่ยวทะเลกันไหม อ่าเคยไปเที่ยวทะเลกันครับ แล้วเวลาไปทะเลเราต้องไปยืนหน้าหน้าหาดเนาะ แล้วข้างหลังเป็นทะเลใช่ไหมครับ เวลาถ่ายรูปออกมาทะเลชัดแจ๋วเลยแล้วหน้าเราเป็นไงครับ มืดนะเพราะเป็นการเหมือนไปถ่ายย้อนแสงหน้าเราจะมืดถูกไหมฮะตัวนี้อ่าโหมด เอช ดี อาร์ ตัวเนี้ยช่วยให้คุณสามารถถ่ายภาพคุณออกมาเนี่ยสีสันสดใสคมชัดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมีตัวอย่างภาพให้ดูคร่าวๆนะฮะอันนี้ถ่ายด้วย S อ่ากล้อง เอส ห้า เนี่ยอันนี้โหมด auto ธรรมดายังไม่เปิด เอช ดี อาร์ ภาพเป็นไงครับ อาจจะดูรายละเอียดภาพไม่ค่อยชัดถูกไหม ถ้าผมเปิด เอช ดี อาร์ เป็นไงครับภาพ เห็นความแตกต่างไหมครับ ดูสักทีไหมอันนี้คือก่อนเปิดโหมดนะครับอ่าก่อนเปิดโหมด เอช ดี อาร์ พอเปิดโหมด เอช ดี อาร์ ถ่ายภาพปุ๊บ เป็นไงครับ รายละเอียดภาพมาครบมาเต็มภาพสีสันสดใสเลยนะครับ จะบอกเฮ้ยถ่ายจากกล้องตัวเดียวกันหรือเปล่าอ่าสังเกตภาพเมื่อสักครู่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือโหมด เอช ดี อาร์ นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับอ่ะเปรียบเทียบกับทางคู่แข่งที่ว่าเราเปิด เอช ดี อาร์ นะครับ กับคู่แข่งเปิด เอช ดี อาร์ เหมือนกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าอันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ ผมไม่ไม่ไม่คุ้น interface หน้าตาเขาเท่าไหร่ <laughs> นะครับ สังเกตได้ว่ารายละเอียดภาพของเราจะเป็นไงครับ ให้รายละเอียดที่คมชัดมากกว่านะครับผมอย่างอ่ะหน้าคุณผู้ชายคนนี้ สังเกตว่ามองแทบไม่เห็นใบหน้า ส่วนอันนี้ปุ๊บถ่ายย้อนแสงนะครับ ถ่ายย้อนแสงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมว่า เอช ดี อาร์ ของกล้อง ไอ้ตัว เอส ห้า เนี่ยสามารถ ถ่ายออกมาได้สีสันสดใสมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมว่าขออนุญาตลองให้ดูดีกว่าไหมครับ ลองจริงๆกันเลยนะครับ ขออนุญาตตัวช่วยนิดนึงครับ อ่าเรามาลองกันถ่ายดูสดๆเลย
ขออนุญาตแทรกรายการนิดหนึ่งนะครับ ผมจะบอกว่า หลังจากวันนี้ไปนะฮะถ้าใครเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายสุดเราจะมีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมบางอย่างที่ ท้ายสุดเนี่ยเราจะมีการลุ้นของรางวัลอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่างานในวันนี้ทุกคนถ่ายรูปไปเยอะจะมีผลดีกับการเล่นกิจกรรมนี้ครับ ถ้าถ่ายรูปเก็บเอาไว้ตลอดนะฮะจะมีผลดีกับการเล่นกิจกรรมนี้ใบ้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกตอนท้าย
นะครับ โอเค กลับมาที่ผมนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ากล้องให้ดูนะครับ เข้ากล้องให้ดูนิดนึงอ่าอันนี้นะครับอันนี้คือตอนนี้เราถ่ายรูปด้วยการเปิดโหมด เอช ดี อาร์ นะครับ สังเกตไอคอน shortcut ทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าขึ้นคำว่า เอช ดี อาร์ อยู่แปลว่าตอนนี้เราเปิดโหมดอยู่นะครับ สังเกตได้ว่าภาพเนี่ยสีสันสดใสคมชัดนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าอ่ะปิด เอช ดี อาร์ เป็นยังไงครับ สังเกตรายละเอียดภาพไหมครับ พรมมองไม่เห็นเห็นแต่ดอกไม้อย่างเดียวรายละเอียดภาพอย่างอื่นมองไม่เห็นเลยสมมติว่าผมไปยืน เรียกว่ามองเห็นผมไหม ไม่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเปิดแบบ เอช ดี อาร์ ปุ๊บ นะครับ เห็นผมคมชัดขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองนะครับ นี่คือและอย่างคือตัวนี้เป็น เอช ดี อาร์ แบบ Real Time นะครับ คือปกติ เอช ดี อาร์ ยี่ห้ออื่นอาจจะต้องถ่ายก่อนแล้วดูทีหลังว่า เอช ดี อาร์ เป็นยังไงถูกไหมครับ แต่อันนี้ให้คุณสามารถดูได้ทันทีว่าภาพที่คุณจะถ่ายออกมาเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้เวลาลองเล่นกันดูครับ ลองเล่นถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ กันดูนะครับ ดูว่าภาพที่ได้ออกมาสีสันคมชัดหรือเปล่านะครับ
พี่เนมให้เล่นกี่นาทีครับ
ผมให้เวลา ห้า นาที
โอเค
ประมาณ ห้า นาที
พอไหมครับห้านาทีครับ
สัก ห้านาที
พอนะครับ ลองเล่น เอช ดี อาร์ ดูก่อนนะฮะ
ลองเล่น เอช ดี อาร์ ดูนะครับ ลองถ่ายดูนะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันสีสันสดใสจริงหรือเปล่า